มากินนำกันค่ะมามามาไปกินนำกันค่ะ
มาค่ะบัดนี้มากินตำบักแอปเปิลน้อยนำยายรัศมีค่ะพี่น้อง มาซิม
โอ้แซ่บสุดยอดค่ะพี่น้องมามากินก่อนค่ะเดี๋ยวควัดใส่จานค่ะ เรียบร้อยเรียบร้อยสิเป็นแนวใดเนาะค่ะ มามาค่ะบัดนี้มาตำเนาะพี่น้องจ้ะ มื้อนี้บ่หิวข้าวค่ะ คืออยากกินส้มค่ะคืออยากกินส้มซิมเบิ่งจักหน่อยค่ะพี่น้องจ้ะ ค่ะใส่พริกเนาะค่ะพี่น้องจ้ะ ใส่พริกสดตำแล้วก็กับตะไคร้เนาะค่ะ ลองเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องลองเบิ่งว่า
แซ่บพี่น้อง สีแบบว่าได้ feel เอ่อ ตำกล้วยนะคะ ตำกล้วยแต่ว่าอันนี้เป็นรสชาติออกเปรี้ยวๆข้าวบ่ต้องใส่
มื้อนี้บ่หิวข้าวค่ะ คืออยากกินส้มค่ะคืออยากกินส้มซิมเบิ่งจักหน่อยค่ะพี่น้องจ้ะ น้องมันจังแซ่บว่าสัญญารัศมีก็เก็บตะไคร้อยู่หน้าบ้านนี่แหละค่ะสดสดหอมหอมเลยค่ะสิเอามาใส่เนาะค่ะเนาะ อุปกรณ์ก็เรียบร้อยแล้วเนาะ เติมเที่ยเดียว แซ่บค่ะแซ่บ หอมบึบเลยเนาะพี่น้องเนาะ เอาแบบนี้แหละค่ะแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนี่แหละเนาะค่ะสิเป็นแนวใดเนาะค่ะ มามาค่ะบัดนี้มาตำเนาะพี่น้องจ้ะ เติมเที่ยเดียว แซ่บค่ะแซ่บ หอมบึบเลยเนาะพี่น้องเนาะ เอาแบบนี้แหละค่ะแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนี่แหละเนาะค่ะค่ะทำเองต้มเองกินเองเนาะค่ะใส่ได้หลายให้มันนัวๆไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เหยาะน้ำปลานิดหน่อยค่ะแต่ว่ายายรัศมีสิบ่ใส่ ใส่น้ำปลาไปหน่อยค่ะ ยายรัศมีสิบ่ใส่ค่ะ ตำเสียงตำทีจนทุ่งสะเทือนเนาะ
เนาะค่ะ ใส่ตะไคร่น้ำหอมหอมค่ะเพราะว่าน้องเพิ่นแนะนำว่าเอามาตำใส่กับตะไคร่แซ่บว่าสัญญารัศมีคือบ่เคยตำกินค่ะนี่ครั้งแรก
ค่ะใส่พริกเนาะค่ะพี่น้องจ้า ใส่พริกสดตำแล้วก็กับตะไคร้เนาะค่ะ ลองเบิงเนาะค่ะพี่น้องลองเบิงว่า ตำบักแอปเปิลน้อยพี่น้องจ้าเห็นแต่แซ่บบ่ค่ะ ตำบักแอปเปิลน้อยพี่น้องจ้าเห็นแต่แซ่บบ่ค่ะสิบ่ใส่ ใส่น้ำปลาไปหน่อยค่ะ ยายรัศมีสิบ่ใส่ โอ้แซ่บสุดยอดค่ะพี่น้องมามากินก่อนค่ะเดี๋ยวควัดใส่จานค่ะ เรียบร้อยเรียบร้อย
แรกเนาะค่ะเป็นครั้งแรกอีหลีเลยค่ะตำบักแอปเปิลน้อยค่ะ อืม
แอปเปิลน้อยลองเบิ่งเนาะค่ะยายรัศมีได้อุปกรณ์แล้วเนาะค่ะนี่คือบักแอปเปิลน้อยแล้วก็ตะไคร้เนาะค่ะ เพิ่นว่าตำใส่ตะไคร้เนาะค่ะพี่นี่ค่ะ ตำเสียงตำทีจนทุ่งสะเทือนเนาะค่ะทำเองต้มเองกินเองเนาะค่ะใส่ได้หลายให้มันนัวๆไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เหยาะน้ำปลานิดหน่อยค่ะแต่ยายรัศมี
แซ่บพี่น้อง สีแบบว่าได้ feel เอ่อ ตำกล้วย
นี่ค่ะ ตำเสียงตำทีจนทุ่งสะเทือนเนาะ เติมเที่ยเดียว แซ่บค่ะแซ่บ หอมบึบเลยเนาะพี่น้องเนาะ เอาแบบนี้แหละค่ะแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนี่แหละเนาะค่ะ ตำบักแอปเปิลน้อยพี่น้องจ้าเห็นแต่แซ่บว่าค่ะน้องมันจังแซ่บว่าสัญญารัศมีก็เก็บตะไคร้อยู่หน้าบ้านนี่แหละค่ะสดสดหอมหอมเลยค่ะสิเอามาใส่เนาะค่ะเนาะ อุปกรณ์ก็เรียบร้อยแล้วเนาะสิเป็นแนวใดเนาะค่ะ มามาค่ะบัดนี้มาตำเนาะพี่น้องจ้า
เบิ่งเนาะค่ะ ใส่ตะไคร่น้ำหอมหอมค่ะ เพราะว่าน้องเพิ่นแนะนำว่าเอามาตำใส่กับตะไคร้แซ่บว่าสัญญารัศมีก็บ่เคยตำกินค่ะ นี่ครั้งแรก
สิเป็นแนวใดเนาะค่ะ มามาค่ะบัดนี้มาตำเนาะพี่น้องจ้า
แซ่บพี่น้อง สีแบบว่าได้ feel เอ่อ ตำกล้วย
มื้อนี้บ่หิวข้าวค่ะ คืออยากกินส้มค่ะคืออยากกินส้มซิมเบิ่งจักหน่อยค่ะพี่น้องจ้า ค่ะเดี๋ยวตำแล้วจังสิเบิ่งนะพี่น้องจ้า หลังจากที่ตำไปสักพักจนละเอียดแล้วเนาะพี่น้องยายรัศมีก็สิมาใส่เครื่องค่ะผงนัวใส่เอ่อ น้ำตาลเด้อค่ะพี่น้อง ยั่ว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 เนาะค่ะ เป็นแต่คือบ่พี่น้องเฮ็ดคือกิน เนาะค่ะใส่หน่อยแซ่บหลายใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง แล้วก็จะใส่น้ำปลาร้านะคะน้ำปลาร้านี่ก็น้ำปลาร้าที่ยายรัศมีต้มเองใส่เอ่อ น้ำตาลเด้อค่ะพี่น้อง ยั่ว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 เนาะค่ะ เป็นแต่คือบ่พี่น้องเฮ็ดคือกิน
เบิ่งเนาะค่ะ ใส่ตะไคร่น้ำหอมหอมค่ะ เพราะว่าน้องเพิ่นแนะนำว่าเอามาตำใส่กับตะไคร้แซ่บว่าสัญญารัศมีก็บ่เคยตำกินค่ะ นี่ครั้งแรก
มื้อนี้บ่หิวข้าวค่ะ คืออยากกินส้มค่ะคืออยากกินส้มซิมเบิ่งจักหน่อยค่ะพี่น้องจ้า
นะคะ ตำกล้วยแต่ว่าอันนี้เป็นรสชาติออกเปรี้ยวๆห้ามบ่ต้องใส่
ค่ะเดี๋ยวตำแล้วจังเสเบิ่งนะพี่น้องจ้า หลังจากที่ตำไปสักพักจนละเอียดแล้วเนาะพี่น้องยายรัศมีก็สิมาใส่เครื่องค่ะผงนัว ตำบักแอปเปิลน้อยพี่น้องจ้าเห็นแต่แซ่บบ่ค่ะค่ะใส่พริกเนาะค่ะพี่น้องจ้า ใส่พริกสดตำแล้วก็กับตะไคร้เนาะค่ะ ลองเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องลองเบิ่งว่า มื้อนี้บ่หิวข้าวค่ะ คืออยากกินส้มค่ะคืออยากกินส้มซิมเบิ่งจักหน่อยค่ะพี่น้องจ้า น้องมันจังแซ่บว่าสัญญารัศมีก็เก็บตะไคร้อยู่หน้าบ้านนี่แหละค่ะสดสดหอมหอมๆเลยค่ะสิเอามาใส่เนาะค่ะเนาะ อุปกรณ์ก็เรียบร้อยแล้วน้องมันจังแซ่บว่าสัญญารัศมีก็เก็บตะไคร้อยู่หน้าบ้านนี่แหละค่ะสดสดหอมหอมๆเลยค่ะสิเอามาใส่เนาะค่ะเนาะ อุปกรณ์ก็เรียบร้อยแล้ว มื้อนี้บ่หิวข้าวค่ะ คืออยากกินส้มค่ะคืออยากกินส้มซิมเบิ่งจักหน่อยค่ะพี่น้องจ้า ค่ะใส่พริกเนาะค่ะพี่น้องจ้า ใส่พริกสดตำแล้วก็กับตะไคร้เนาะค่ะ ลองเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องลองเบิ่งว่า มื้อนี้บ่หิวข้าวค่ะ คืออยากกินส้มค่ะคืออยากกินส้มซิมเบิ่งจักหน่อยค่ะพี่น้องจ้า โอ้ยแซ่บสุดยอดค่ะพี่น้องมามากินก่อนค่ะเดี๋ยวควัดใส่จานค่ะ เรียบร้อยเรียบร้อย
แรกเนาะค่ะเป็นครั้งแรกอีหลีเลยค่ะตำแอปเปิลน้อยค่ะ อืม มดแดงตำกล้วยเฮาสิใส่บักขามเปียกใส่มดแดงเนาะค่ะอันนี้บ่ต้องใส่ แบบว่ามันสิออกรสฝาดนิดๆแล้วก็ แซ่บค่ะแซ่บ
มากินนำกันค่ะมามามาไปกินนำกันค่ะ
มาค่ะวันนี้มากินตำบักแอปเปิลน้อยน้ำยารัศมีค่ะพี่น้อง มาซีมมดแดงตำกล้วยเฮาสิใส่บักขามเปียกใส่มดแดงเนาะค่ะอันนี้บ่ต้องใส่ แบบว่ามันสิออกรสฝาดนิดๆแล้วก็ แซ่บค่ะแซ่บ
แอปเปิลน้อยลองเบิ่งเนาะค่ะยายรัศมีได้อุปกรณ์แล้วเนาะค่ะนี่คือบักแอปเปิลน้อยแล้วก็ตะไคร้เนาะค่ะ เพิ่นว่าตำใส่ตะไคร้เนาะค่ะพี่เปิลน้อยลองเบิ่งเนาะค่ะยายรัศมีได้อุปกรณ์แล้วเนาะค่ะนี่คือบักแอปเปิลน้อยแล้วก็ตะไคร้เนาะค่ะ เพิ่นว่าตำใส่ตะไคร้เนาะค่ะพี่
แรกเนาะค่ะเป็นครั้งแรกอีหลีเลยค่ะตำแอปเปิลน้อยค่ะ อืม
แอปเปิลน้อยลองเบิ่งเนาะค่ะยายรัศมีได้อุปกรณ์แล้วเนาะค่ะนี่คือบักแอปเปิลน้อยแล้วก็ตะไคร้เนาะค่ะ เพิ่นว่าตำใส่ตะไคร้เนาะค่ะพี่เปิลน้อยลองเบิ่งเนาะค่ะยายรัศมีได้อุปกรณ์แล้วเนาะค่ะนี่คือบักแอปเปิลน้อยแล้วก็ตะไคร้เนาะค่ะ เพิ่นว่าตำใส่ตะไคร้เนาะค่ะพี่
นะคะ ตำกล้วยแต่ว่าอันนี้เป็นรสชาติออกเปรี้ยวๆห้ามบ่ต้องใส่
แอปเปิลน้อยลองเบิ่งเนาะค่ะยายรัศมีได้อุปกรณ์แล้วเนาะค่ะนี่คือบักแอปเปิลน้อยแล้วก็ตะไคร้เนาะค่ะ เพิ่นว่าตำใส่ตะไคร้เนาะค่ะพี่ใส่เอ่อ น้ำตาลเด้อค่ะพี่น้อง ยั่ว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 เนาะค่ะ เป็นตะคือบ่พี่น้องเฮ็ดเคยกิน
นะคะ ตำกล้วยแต่ว่าอันนี้เป็นรสชาติออกเปรี้ยวๆห้ามบ่ต้องใส่แรกเนาะค่ะเป็นครั้งแรกอีหลีเลยค่ะตำแอปเปิลน้อยค่ะ อืม
มากินนำกันค่ะมามามาไปกินนำกันค่ะ
มาค่ะวันนี้มากินตำบักแอปเปิลน้อยนำยายรัศมีค่ะพี่น้อง มาซิม
ค่ะเดี๋ยวตำแล้วจังเสเบิ่งนะพี่น้องจ้า หลังจากที่ตำไปสักพักจนละเอียด